ก่อนหน้านี้ทราบแล้วใช่ไหมฮะว่าโรคแพ้ตึกนั้นเป็นอย่างไร วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงการป้องกันการเกิดโรคแพ้ตึกนะฮะ พูดถึงการป้องกันโรคแพ้ตึกนะครับอ้างอิงจากข้อมูลของสภากาชาดไทยนะครับบอกว่า1ฮะคือว่าต้องกำจัดแหล่งสารปนเปื้อนภายในอาคาร เช่นบำรุงรักษาเครื่องปรับอากาศ แล้วก็ระบบระบายอากาศอย่างสม่ำเสมอทำความสะอาดพื้นพรมหรือว่าเพดานอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ไม่ทิ้งขยะค้างคืนในสำนักงานเพราะว่าอาจจะเป็นอาหารของแมลงสาบได้ เก็บสารระเหยอย่างมิดชิดในที่ที่ว่ามีการถ่ายเทนะครับ2คือว่าลดปริมาณมลภาวะทางอากาศด้วยการใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นต้นกำเนิดของไอระเหยที่เป็นพิษให้น้อยที่สุดนะครับหรือว่าเลือกวัสดุอื่นทดแทนเช่นใช้สีทาผนังแบบที่ว่าไม่มีโลหะหนักผสมเลือกใช้เฟอร์นิเจอร์ที่ทำจากไม้จริงหรือว่าใช้เฟอร์นิเจอร์ไม้อัดแบบที่ปล่อยไอระเหยน้อยกว่าปกตินะครับ3คือว่าควบคุมสิ่งแวดล้อมในอาคารเช่นเปิดหน้าต่างหลังจากที่ว่าปิดเครื่องปรับอากาศเพื่อระบายอากาศที่ตกค้างในอาคารเพิ่มระบบถ่ายเทอากาศในบริเวณที่มีสารเคมีระเหยออกมาได้หาพืชที่ช่วยลดมลพิษในอากาศมาปลูกในห้องนะครับเช่น ว่านหางจระเข้ก็จะช่วยลดกลิ่นของสารระเหย ฟอร์มาลดีไฮด์แล้วก็เบนซินต้นพลูด่างก็จะช่วยลดก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์แล้วก็แอมโมเนียได้ดีต้นวาสนานะครับก็จะช่วยขจัดกลิ่นจากน้ำมันกับแลกเกอร์ต้นฟิโลใบหัวใจก็จะช่วยดูดซับสารพิษชนิดสารอินทรีย์ระเหยง่ายต้องขอขอบคุณนะครับข้อมูลจากสภากาชาดไทยด้วยนะฮะเพื่อนๆ เคยเป็นโรคกลัวตึกหรือเปล่ายังไงแลกเปลี่ยนกันหน่อยนะครับ